สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ครัวเหลือเนื้อจากน้ำมะพร้าวอ่อนที่เมื่อวานทำขนมค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรดีเสียดายก็เลยเอามาปั่นน้ำปั่นให้ลูกทานนะคะ ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน เมื่อวานแม่ครัวทำขนมนะคะ ใช้มะพร้าวอ่อน แล้วมันก็ยังเหลือมะพร้าวที่อ่อนไม่พอมันก็กึ่งอ่อนกึ่งแข็งนะคะ เสียดายก็เลยจะเอามาทำน้ำปั่นนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปในเครื่องปั่น น้ำมะพร้าวหมดแล้ว <laughs> ใช้นมสดแทนนะคะ มีนมสด พาสเจอร์ไลซ์แล้วก็นม แล้วก็น้ำเชื่อม แม่ครัวก็เอาน้ำตาลละลายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นนมสดที่ใส่กาแฟนะคะ เพิ่มความหวานมัน ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยตัดหวานนะคะ เรียบร้อยแล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วเทใส่แก้วเลยค่ะ น่าทานมาก ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทาน ขอลองดูดหน่อยนะคะ อื้อหือ สดชื่นมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แม่ครัวมีเคล็ดลับอะไรก็จะเอามาบอกนะคะ เพื่อนๆ อยากทานอะไรบอกเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ